สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะ เอามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากปีมะโรงไปปีมะเสงนะเจ้าค่ะรวมยอดสุดฮิตกับการ์ตูนล้อการเมืองตั้งแต่ต้นปียันถึงท้ายปีเลยละเจ้าค่ะกับเสียไทยรัฐพร้อมกับโลกวันนี้กระตุกหนวดถอนขนโดยกระป๋องข่าวสดหนูนากับป้าแจ่มเดลินิวการ์ตูนขาประจำโดยขวดยังมีอีกคือมติชนกับการ์ตูนคิ้วคนโดยอรุณวัชระสวัสดิ์เจ้าค่ะ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ ไม่เอารัฐธรรมนูญเผด็จการลบล้างผลพวงจากรัฐประหาร 19 กันยา 49 เอาพวกเราแก้รัฐธรรมนูญ 50 ฉบับหน้าแหลมฟันดำเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมแต่บ้านเมืองกลับวิกฤตเพราะว่ามีซาดิสเต็มพรรคแล้วนะแถมดันไปแย่งเงินกับผีซะอีกโอ้ ยังมีสสใต้สะดือที่ชอบหมิ่นศักดิ์ศรีผู้หญิงอีกนะเจ้าค่ะต่ำจริงๆแต่เราก็ยังโชคดีที่สมาชิกบ้านเลขที่111ได้รับอิสรภาพแล้วนะเจ้าค่ะแต่ก็ยังไม่ไหวเจออันธพาลเสียงข้างน้อยอีกเลยเจ้าค่ะเอ้ยก็เล่นปาแฟ้มใส่ประธานสภาแถมยังลากเก้าอี้ประธานไปอีกนะเจ้าค่ะหน้าไม่อายจริงๆ
ท่านอภิสิทธิ์นะเป็นนักการเมืองที่มีวิวัฒนาการน่าสนใจเป็นยิ่งนักนะอ้วนนะตอนที่พรรคของท่านมีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์ในสภานะคู่แข่งของท่านก็คือจ้าประสิทธิ์ไงล่ะอ้วนเอ้ย <laughs> วิทมิวอาจารย์ประธานที่เคารพเทียบ
เฮ้อไม่อยากจะนึกภาพเลย
นี่แหละนะคือความสามารถพิเศษแต่คนดีน่ะจะทนอุ้มอีกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเจ้าค่ะเพราะเรื่องราวมันเยอะแยะมากมายทั้งสลายนปช.ทำคนตายร่วม100 บาทเจ็บกว่า 2,000 แถมสสพรรคต้องหายิงคนตายคาปั๊มนี่ยังมีทุจริตโครงการไทยเข้มแข็งอีกด้วย
เจ็บเจ็บดีแต่พูดผิดถูกรู้อยู่แก่ใจจริยธรรมมีไหมมีไหม
จะมีได้ยังไงล่ะเจ้าค่ะ
ท่านอภิสิทธิ์นะบอกว่าไม่หวั่นโจรใต้ลงปัตตานีเยี่ยมพี่น้องประชาชนเลยนะ
ว้าวแล้วเสื้อล่ะพร้อมหรือยังอ่ะอ้วนเอ้ย
ฮะเสื้ออะไรอ่ะ
อ้าวก็เสื้อสกินคำว่าคนปัตตานีไม่เอาระเบิดไงล่ะอ้วนเอ้ย โอ้โอ้โอ้แล้วก็มีเรื่องนี้อีกนะนาซาเนี่ยเขาจะมาเมืองไทยแต่มาไม่ได้นะเพราะว่าควายเต็มรันเวย์ไปหมดเลยล่ะอ้วนเอ้ยต่อนะว่าจากแก้วฮีโร่เหรียญเงินลอนดอนเกมจะขอดาวประดับบ่ายศร้อยตรีนะอ้วน
โอ้โห ร้อยตรียศเดียวกับท่านอภิสิทธิ์เลยนะเนี่ย
โอ้ก็ให้จ่าแก้วก็ไปเถอะก็เพราะว่าอย่างน้อยนะก็มีเอกสารจริงที่ยืนยันว่าเหรียญที่ได้เป็นเหรียญเงินแท้ๆไงล่ะอ้วน
โอ้โอ้โอ้ยเจ้าอ้วนพร้อมอย่าไปว่าเขาที่เขามีวันนี้ได้เนี่ยนะเพราะว่าป๋าดัน
คนไทยโชคดี ได้อภิสิทธิ์เป็นนายก
โอ้ยโชคดีจริงหรือเปล่าเห็นทนไม่ได้ถ้าชาวนาจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ยอะบรึนบึนบึน
คุณป้าแจ่มคะระวังตกท่อนะ
โอ้ยตกสัก10 ท่อในกทมก็ไม่เป็นอะไรหรอกแม่หนูนาเอ้ยท่อมาตันมีหินกับทรายเต็มไปหมดเลยไงล่ะแม่หนูนา
<laughs> ชีวิตนี้เราดูแลไงล่ะเจ้าคะขณะที่พวกพ้องก็ตามหาแต่ชายชุดดำ ตามไปตามมาอ้าวปัตติโทศพที่99แล้วหรือไงล่ะเจ้าค่ะเนี่ยเฮ้อตายตายตายทำงานดีอย่างนี้ก็เชิญชาวกรุงกดไลค์ให้หนักๆเลยนะเจ้าค่ะม่อมป้าไม่ช็อตนะเจ้าค่ะไม่ต้องมาทำเป็นสปอตใจดีนะ และพอนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ปรับคณะรัฐมนตรี
อ๋อแล้วนั่นน่ะใครมาดิ้นกังนำสไตล์แถวนี้เนี่ย
โอ้นั่นน่ะไม่ใช่ดิ้นกังนำสไตล์นะอ้วนนะแต่เป็นการดิ้นกำลังจะตายต่างหากละอ้วนเอ้ย
<laughs> ก็ใช้เอกสารปลอมแถมถูกถอดยศอีกต่างหากดิ้นไปเลยดิ้นไปเลยแค่ตอนนั้นก็อายชาวต่างชาติจะแย่อยู่แล้วเลยเจ้าค่ะ
ขณะที่เสืออ้ายนะวางมือแช่แข็งประเทศแล้ว
และแล้วในที่สุดศึกซักฟอกรัฐบาลก็ผ่านฉลุยเลยเจ้าค่ะชัยชนะก็เป็นของแม่ไก่จนได้แต่ฝ่ายค้านน่ะนะถึงจะแพ้ในสภาแต่ก็ใช้ตัวช่วยเอาชนะนอกสภานะเจ้าค่ะ
โอ้ยลำบากจังเลยจะไปสายการบินเนี่ย
โอ้สายการบินไหนเนี่ยอ้วน
ก็สายการบินเดียวกับที่อุงอิงจะโดนแอร์อยากเอากาแฟสาดหน้าไงแล้ว
เรื่องนี้ผ่านไปเรื่องใหม่เข้ามาเออาเออาอะไรก็ผมไม่เกี่ยวนั่นไงนั่นไงภาพนิ้วมือพอว่าเน็ตเลยนะเจ้าค่ะมามะพิมพ์มือด้วยหมึกสีเลือดซะดีๆ
วันสิ้นโลกทำไมไม่มีจริงคดีก็ต้องเดินหน้าต่อสิครับเนี่ย
แกมตามทัน
นี่ยังมีอีกนะท่านอภิสิทธิ์ปกป้องมาตรา309เต็มที่เลยนะย้ำแก้รัฐธรรมนูญห้ามแตะต้องเด็ดขาด
นั่นแสดงว่ามาตรา309คงเป็นกฎหมายที่เขียนขึ้นเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขปลอดภัยและเสมอภาคใช่ไหมล่ะ
ลาลาลาวเลยแต่มันเป็นกฎหมายที่เขียนขึ้นเพื่อรับรองความชอบธรรมในการรัฐประหารตั้งหากละอ้วนโอ้ยโห เอาหวีดปิว ชัดเจนนะ เอาดีใส่ตัวจริงๆ
ไอ้ย่าปีนี้ว่าหนักแล้วปีหน้าคอยดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะเจ้าค่ะอ้าวหญิงเล็กอวยพรคุณผู้ชมหน่อยสิเจ้าค่ะ
หญิงเล็กขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่อีหน้านะ ตาหม่อมป้าแล้วค่ะ
สำหรับหม่อมป้านั้นก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญในทุกสิ่งอันปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้มีแต่สิ่งสิริมงคลมาสู่ทุกท่านและครอบครัวด้วยนะเจ้าค่ะที่สำคัญหากคับข้องใจอะไรกับใครเอาไว้ก็อภัยให้เขาเถิดนะเจ้าค่ะส่วนใครจะเดินทางไปที่ไหนก็ให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดศก
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่ม ใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไป เราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน รักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
เอาล่ะสำหรับปีนี้หม่อมป้ากับหญิงเล็กก็ได้เวลาส่งจอละลีไปฉลองปีใหม่กับเข้าบ้างเจอกันใหม่ปีหน้านะเจ้าค่ะไปละลาละสวัสดีปีมะเสงนะเจ้าค่ะ
ใครสบายสบายขอให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆ ฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ